เปิดตัวพระอัครมเหสีขุนหลวงท้ายสระออกมาแวบเดียวแต่ฮือฮาสุดๆค่ะ เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับบทบาทของขุนหลวงท้ายสระที่นำแสดงโดยเกรทวรินทร์และสำหรับพระอัครมเหสีในสมเด็จพระเจ้าท้ายสระในละครพรหมลิขิตแฟนๆละครสนใจว่าเป็นใครมาจากไหนแม้จะออกมาเพียงฉากสั้นๆเท่านั้นสมเด็จพระเจ้าท้ายสระมีพระอัครมเหสีอีกพระองค์คือพระองค์เจ้าทับทิมหรือออกพระนามว่าเจ้าครอกจันทบูรณ์ซึ่งเป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระสารเพชรที่ 8 พระเจ้าเสือ สมเด็จพระเจ้าท้ายสระเป็นพระเชษฐาต่างมารดา แต่ก็ไม่ปรากฏพระนามพระราชโอรสและพระธิดาด้วยกัน และมีพระราชโอรสและธิดา 6 พระองค์ได้แก่ เจ้าฟ้าหญิงเทพ เจ้าฟ้าหญิงปทุมมา เจ้าฟ้าชายนรินทร์ เจ้าฟ้าชายอภัย เจ้าฟ้าชายปรเมศค่ะ